นี่ครับ กินสมม่วง พอครับ
เอา
พระสั้นหนวดเงา
บ่พอลิขสิทธิ์เขาติเนี่ย
บ่เกี่ยวกัน
อยากเห็นเด้ โดนแน่นอนไอ้เนาะ
บ่
บ่เกี่ยวกัน
อย่ามาเนาะนำ คันเว้าอีหยังมันต้องมั่นใจในคำเว้าของเจ้าของอย่าไปอย่ามาหา
นี่ครับ
ข่อยเบิ่งจากข่าวมันผีอีหลี
นี่ครับ แต่ว่าตัดต่อนะครับ
การด้วยครับ
ครับผม
ขออนุญาตเลย
โอเคโอเค
ไม่ไหวแล้ว
โอ้พอกับลุงหนวดดีแล้วครับ
ลุงหนวดเลี้ยงดูเนี่ย
นี่ นี่แรงประชุม
ลุงหนวด
ซุ่มไก่ตีแล้วมั้ย นายอำเภอเปิดปมให้เนาะว่าสิเปิด
ครับพบกับนายออนทัวร์นะครับ มาบ้านอาทันมานี่
นัดไก่ให้
ยังไม่ทันกลับบ้านครับ
ใส่แง่เลยดิ
ถือใจ ว่าคนเบิดเขาม่วงเนาะเต็มห้องประชุมแพ้ว่ามื้อนี้
รายการนั่นนะครับ
ปลากระป๋องปะ
มันจนสิบ่มีหม่องนั่ง
นี่ครับบรรยากาศ
เดี๋ยวขออนุญาตก่อน
โอเคครับผม
เอาเต็มที่เลยเต็มที่เลย
ครับครับ
ไม่ยังหรอกครับ
บรรยากาศครับ
เหยียบร้าน
<laughs> อย่าโดน
คนไหนสอบมาอยู่บ่
แต่ว่ามืดมืดครับ เห็นแต่หมูเลยอยู่ดิ หาหมูแล้วจังดัง
กินไหม
เมื่อนี้รู้สึกว่าเมียสิไปนอนน้ำครับ
แล้วไปหาโรเจอร์ครับ
ทำผิดหลายอย่างมื่อนี้อุตส่าห์พาเมียไปว่าในไทยอยู่ชลบุรีบ่น้อง
หาดนางรำครับ
อ๋อหาดนางรำสัตหีบกลับมาเป็นยังหาดลำพึง
สัตหีบครับ กลับมาผิดกันครับ
หาดลำพึง <laughs> ผมบอกร้านใหญ่ห้างครับ
เสียใจแห้งครับ มึง
ระบายเลยน้อง
เมียเข้าใจผิดครับ เขาเป็นน้องนุ่งครับ
เป็น ถ้าน้องมึงนุ่งเป็นยังไง
ขน้องบ่นุ่งอีกเรื่องนึงครับ
ว่า
ขน้องบ่นุ่งอ่ะ
บ่
บ่โดนครับจักหน่อยมันกระนุ่งเองครับ
เออโนเอง
บอกอะไรครับกับลุงหนวดครับกำลังเงียบๆครับเอายกอย่างเดียวเลยครับลุงหนวดครับ
อ๋อยกโซ่รถเลย
เอ้ย
เอาไว้เข้มหนานะครับกับนายอ่อนทัว พอดีแบตหมด
อบ